แปลงเล็กสวยๆมาแล้วครับ2ไร่ 3 งาน 10 ตารางวานะครับ ก็เกือบ3ไร่ครับ ติดถนนหน้ากว้างนะครับ รถเข้ามาจอดหน้าสวนเลยครับ ขายยกแปลงเพียง 2,850,000 บาทนะครับ ทุเรียนพุ่มสวยต้นสวยการเดินทางสะดวก ราคาต่อรองได้นะครับแปลงเล็กๆส่วนมากจะแพงนะครับแต่แปลงนี้ ไม่แพงนะครับแอดมินดู ภาพรวมแล้วนะครับไม่ว่าความสมบูรณ์ของต้น นะครับทำเล รูปแปลงเอกสารสิทธิ์นะครับรวมๆแล้วไม่แพงครับ2ไร่3งาน10ตารางวา 2,850,000 ต่อรองได้อีกต่างหากนะครับมีไฟฟ้าประปาพร้อม มีกล้อง CCTV นะครับทุเรียนสวยเต็มแปลงครับท่านผู้ชมครับ หน้าสวนติดถนนคอนกรีตรูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยงามด้วยนะครับท่านผู้ชมครับนี่ ราคาขนาดนี้ถือว่า น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสระน้ำสปริงเกอร์นะครับมาครบระบบรดน้ำอัตโนมัติมีนะครับเหมาะสำหรับทำบ้านสวนไว้พักผ่อนบ้านพักตากอากาศนะครับหรือมาพักเสาร์อาทิตย์นะครับ มาชาร์จแบตเตอรี่หัวใจมาสปาปอดนะครับชาร์จแบตเตอรี่ชีวิตนะครับ แล้วค่อยไปลุยงานกันต่อนะครับในกรุงเทพหรือปริมณฑล เมืองชุมชนแออัดนะครับใน ฝุ่น PM 2นะครับก็ ขอฝากไว้ด้วยนะครับขออภัยที่มีรูปน้อยนะครับสอบถามได้ครับ สวัสดีครับผม